สวัสดีครับเราวันนี้ พบกันตอนกลางวันนะครับครับเมนูวันนี้อาหารญี่ปุ่นนะครับ กะเพราผัดมาม่านะครับหรือว่ามาม่าผัดกะเพรา นะครับก็มีใส่ลูกจิ้นนะครับ ลูกจิ้นชื่อดังนะครับแล้วก็กุ้งนะครับนะครับวันนี้มามามา กินข้าวตอนด้วยกันครับแล้วก็มี ผักข้างเคียงแล้วก็มี กิมจิจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับมารีวิวให้นะครับเดี๋ยวจะลองจิ้มดูนะครับว่า ล้ำบ่ล้ำนะครับเดี๋ยว จะบอกว่า มันรสชาติจะได้นะครับนะครับนะครับอ่ะลองกิมจิก่อนนะครับ นะครับพี่สาวสุดสวยลองจิ้มกิมจิดูครับ อืมได้อยู่แล้วครับรสชาติถือว่าผมไม่เคยกินกิมจินะครับ ครั้งแรกมามามา ผัดกะเพรามาม่า อาหารญี่ปุ่นนะครับมาม่าก็ขึ้นนะครับต้องกินมาม่านะครับลอง อืม รับมาแหมยางนะครับปกติเขาจะใจ กะเพรา ใส่กะเพรานะครับอันนี้มาลองครั้งแรกนะครับ ว่าจะล้ำก่อนนะครับ ทางบ้านกินข้าวตอนกันแล้วยังครับ มา กันเลยนะครับจุกรู อร่อยนะครับ อืม ล้ำนะครับ โอ้ครับ อืม กาไข่ตีบอกเคยทำกันลอง ทำกันได้นะครับ เพราะว่ากะเพราเป็นเมนูที่ว่า เขา บ้านเขาเขากินกันอยู่แล้วนะครับกะเพรานะครับ นะครับ โอ้ ได้อยู่ครับ ล้ำอยู่ครับเนาะ อืม กิมจิสักหน่อยก่อน เดี๋ยวคนเนี่ยจะเสียใจ เดี๋ยวคนเนี่ยมาหันจะเสียใจนะครับ <laughs> ใครอยากลองกิมจิกะ ต้องสั่งที่ผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้น้อง พี่สาวเนี่ยไปให้ก็ได้นะครับลองจิ้มนะครับ แต่บอกเฉลยว่าไข่เตี้ยนะครับ <laughs> อืม มาครับมา อืมลำแล้วครับมา ลูกจิ้นนี่กะ ลูกจิ้นของชื่อดังนะครับบอกไว้แล้วเดี๋ยวสปอนเซอร์เดี๋ยวเขาจะจ้างครับลูกจิ้น <laughs> อืม อ๋อครับหลำแต่ครับต้องเผ็ดๆหน่อยนะครับกะเพราเนี่ย จะขึ้นห้องมันจะได้ครับกะเพรา ผัดมาม่า หรือมาม่าผัดกะเพรา ห้องได้สองอย่างนะครับ <laughs> ผมก็บ่ฮู้เหมือนกัน ส่วนล้ำอย่างเดียวครับ อืม ตอนนี้การจังหวัดแปรกะ บรรยากาศกับมืดๆนะครับ ครึ้มๆนะครับฝนฝนจะตกกับบ่ตกนะครับ บ่ฮู้ว่าภาคอื่นเป็นจะได้เฮานะครับ ทักทายกันมาก็ได้นะครับ อืม น้อมเลยครับ ลองไม่ยากกันได้นะครับ เมนูนี้ครับ บ่ยากครับ ตอนนี้ผมใส่ใบกะเพราเยอะนะครับให้มันกลิ่นกะเพราขึ้นนะครับ อืม ขอบคุณแฟนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ประมาณคลิปที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ หลายๆอย่างนะครับนะครับ หลายๆหุ้นส่วนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ อืมหอมแตะเหมาะด้วยครับ ล้ำแล้วครับล้ำแล้ว เหลือแต่กุ้งนะครับ เหมือนสมัยละออนนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเหลือลูกจิ้นไว้สุดท้าย อันนี้ก็ต้องเหลือกุ้งไว้สุดท้ายนะครับ <laughs> พี่น้องคนไหนสนใจก็ลอง ไปทำดูนะครับ เมนูพิสดารเมนูแปลกๆนะครับ นะครับ จะได้บอกไก่นะครับบ่เบื่อนะครับ อืม หมดจนได้ อืม อ่าเรียบร้อยนะครับ มื้อกลางวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็แฟนคลับทุกท่านทั้งผู้ปกครองนักเรียนนักเรียนนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ ติดตามด้วยครับ Thai Pearl แชลแนลนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ จีกุ๊กกุ๊กนะครับนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวก็จะต้องไปสอนว่ายน้ำต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวปะกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ